สวัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งตั้กแตน ตั้กแตน นี่ มื้อนี้น้องอายุได้ 9 มื้อ สั่งมาขีดหนึ่ง อายุครบ 9 มื้อแล้วเด้อค่ะเด้อ มีตั้กแตนเห็นบ่ โอ้ย ใบกล้วย โอ้ย เพิ่นกำลังกิน กำลังกินหลายหลาย ใบกล้วยว่านยามมื้อแลงให้มาสองใบ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ นะ จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ โอ้ มื้อเช้าเอาใบไผ่มาให้ ใบไผ่อิหยังคือเหี่ยวเร็วแท้ แต่เพิ่นก็กินอยู่ โอ้ เพิ่นก็กินอยู่ โอ้ มุ้งก็เฮ็ดง่ายๆ เด้อพี่น้อง เบิ่งมุ้งมันเป็นตาขาดบ่ ถ้ามันใหญ่ขึ้นมามันเป็นตาขาดบ่ เฮ็ดง่ายๆ เด้อมุ้งแหม เอามุ้งกางนอนเฮานี่ล่ะมา นี่ มันตามุ้ง ตั้กแตน ปาตังก้าบ่ โมจีนบ่ นี่ นี่เมื่อวานเอาใบกล้วยมาให้ยามมื้อแลง เกือบจะหมดเลย ฝั่งนี้เบิดไปแล้ว วันนี้จับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ ขีดหนึ่งนี่ตายก็มีเด้ มันก็ตายก็มี อันนี้มันสิเซาออกหรือยังนี่ นี่ อัน บ่ได้เปิดอากาศ เมื่อวานมันตาย มันยังออกบ่ บ่ได้เคลียร์เบิ่ง บ่ได้เคลียร์เบิ่งเนาะ เคลียร์เบิ่งเพิ่นแหน่ อุ๊ย เม็ดบ่ยังอยู่บ่ ไข่บ่ยังอยู่บ่ ไข่มัน อ๋อ มันยังอยู่ เดี๋ยวๆ ต้องไปเข้าไปเบิ่งฝั่งนี้ โอ้ย ขี้เพิ่นแหม มันแหน่ ขี้น้อยๆ แหม โอ้ เนาะ เต็มเลย ขี้ก้อนน้อยๆ นะ สั่งมาขีดหนึ่ง นี่เห็นบ่ จับสบลบอยู่ แต่ก็มีตายเนาะ มันก็ มื้อหนึ่งบ่ได้เปิดกระบะนั่น ยามมื้อคืนแหม เห็นฝนตกนะ เลยปิดกระบะไว้ ตื่นยามมื้อเช้ายังมาเปิด ตายแหม แบบมันหันใจบ่ออก ตาย ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเปิดเลย ตายบักหลายเลยแหละ โอ้ยเพิ่นโตใหญ่ อายุ9มื้อแล้วเด้อค่ะเนี่ย9มื้อแล้ว เพิ่นฟักออกมาจากไข่ก็นับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่9เด้อ เพิ่นบ่ได้ออกมาพร้อมกันเด้เพิ่นทยอยทยอยออกมา ทยอยออก ทยอยออกทุกมื้อ เพิ่นสิออกมาอาบแดด แดดบ่ทันมาอยู่ โอ้เพิ่นก็กินอยู่ตั่วล่ะใบไผ่เพิ่นกินอยู่ แต่ต้นชูรสนี่ บ่เห็นกิน กินอยู่บ่บ่เห็นกิน ต้นชูรสบ่กิน ใบกล้วยแห้งๆเพิ่นก็กินเดะ นั่นใบกล้วยแห้งๆเพิ่นก็กิน เออ มาเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นกินใบอิหยังแหน่ใบอิหยังแหน่ ใบไผ่เพิ่นก็กินอยู่เด้อ มื้อนี้ไปหาใบกล้วยบ่ทันใบเก่าก็ยังอยู่ ใบเก่าก็ยังอยู่ ไปหาใบกล้วยบ่ทันเอาใบไผ่ให้เพิ่นกินไปก่อน เบิ่งแหน่จับเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่เห็นบ่ พู้นน่ะฝั่งนั้นน่ะ เป็นก้อนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ หม้องนี้เพิ่นก็จักสิอยู่หรือบ่อยู่ แต่ก็เก็บเงินไปอีกจักหน่อยก่อน จะได้ซื้อมุ้งซื้อมาเผื่อไว้เนาะกันตัวนี้มันสิขาดเนาะ ย้านเพิ่นกัดขาดเนาะ พี่น้องว่ามันจะกัดขาดบ่ อ๋อ พี่น้องว่าเพิ่นจะกัดขาดบ่ ตั้กแตนปาทังก้าโมจีน อายุ9วัน โอ้ ใบไผ่ ใบไผ่เพิ่นก็ กินบ่ส่ำใบกล้วยล่ะบ่ มันก็กินอยู่น่ะข้างในก็กินอยู่น่ะ ข้างในก็ยังมีใบกล้วยอยู่ เพิ่น กัดบ่ขาดบ่ฮึใบไผ่ฮึ มันตัวน้อยอยู่ฮึ มันก็กินได้อยู่นะนั่นน่ะ มันก็กินได้อยู่ นั่นน่ะ นี่พี่น้องมันก็กินได้อยู่ ดาดฟ้าลมแรงแรงเลย นี่แหละน้องอายุ9วัน อยู่ดาดฟ้า เอาไว้จั่งซี้เลย อายุ9วัน เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอันนี้ก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อรูดซิปก่อน มีมือเดียว อึบ โอ้ย มือเดียว โอ้ย มันสิตายบ่ เขี่ยหาไข่เพิ่น ไข่ยังบ่ไข่ โอ้ย ไข่เพิ่นมันเบิดแล้วตั๊ว สิเบิดแล้ว สิเบิดแล้วนะ ไข่เพิ่นสิเบิดแล้วล่ะ ฝั่งนั้นยังอยู่ นี่ฝั่งนี้ยังอยู่ โอ้ ไปซะก่อน เบิ่งตรงกลาง ตรงกลางบ่เนี่ย โอ้ ก็ยังอยู่ โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ ยังอยู่ บ่ทันได้เบิด บ่ทันได้เบิด อ่ะ ให้ไว้เพิ่นอบต่อไป ไว้เพิ่นอบต่อไป โอ้ ให้เพิ่นอบต่อไป มันสิยังสิออกอีกอยู่ บ่ได้เบิด โอ้ย เอา มันสิออกมานำ อ่ะ ปิด อ่ะ แค่นี้ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ออกมาอันนี้โดน โทรศัพท์ก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่ โอ้ ขีดหนึ่ง ออกบ่ทันได้เบิด ตาย ตายก็มี เหลือเท่าสิเห็นนี่แหละ <laughs> อ่ะ สิพาไปเบิ่งหญ้า ไปเบิ่งหญ้า ปลูกไว้เพิ่น นี่หญ้า หญ้าหวาน นี่หญ้าหวาน สถานที่ก็มีบ่หลายดอก ปลูกไว้เสียไว้เบิดซุหม่องซุแก เสียไว้ซุหม่องซุแกได้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เสียไว้ ฝั่งนี้ก็มี ปลูกไว้ในเบิดอยู่ เนี่ย เสียบไว้ถ่าเพิ่น ปลูกไว้เบิดอยู่แหม เนี่ย ฝั่งนี้ก็มี เนี่ย ปลูกไว้ในเบิดอยู่ ถ่ารถดินก็บ่มาจักเทื่อรถดิน อันนี้ก็ปลูกไว้ เสียบไว้ซุแกโลด <laughs> แค่นี้ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องโตโต้